สวัสดีขอรับอยู่กับผม BAFASTT คนเดิมครับผม ในวันนี้คุณผู้ชมจะเห็นอะไรแปลกๆใช่ไหมปกติเนี่ยผมจะเปิดเกมแบบว่า <laughs> ไม่ใช่เปิดเกม เปิดรายการโดยที่แบบว่าอยู่ในหน้าของเกมนั้นๆเลยใช่ไหมแต่วันนี้มันมาแปลกใช่ไหมคุณผู้ชมมากับคำว่าหวัดดีคำเดียว <laughs> ไม่ใช่หรอกคือแบบจะพูดยังไงเดียวคุณผู้ชม คือเวลาผมจะ cast เกม Call of Duty Mobile แต่ละทีเนี่ยผมจะชอบลง rank ใช่ไหมคือผมชอบความท้าทายไงผมก็เลยแบบจะลง rank ให้คุณผู้ชมรับชมเป็นซะแบบส่วนใหญ่เลยนะคือผมจะลง rank ให้ดู <laughs> คือผมจะบอกว่าเวลาลง rank เนี่ยมันจะต้องเตรียมสมองให้เกิน 100% เลยคุณผู้ชม <laughs> ถามว่าทำไมต้องเกิน 100% รู้ไหม คือลง rank แต่ละทีเนี่ยมันต้องเจอแบบไม่ใช่เจอบอทนะคุณผู้ชมคือมันต้องเจอกับคนอะคนหลายๆแบบว่าหลายๆประเภทอะไม่ว่าจะเกรียนมั่งแล้วก็ประเภทที่แบบว่าเทพเลยก็มีแบบเก่งๆเลยอะ <laughs> บางทีมันก็ต้องเตรียมสมองให้เกิน 100% เวลาลงแรงแต่ละทีอะมันแบบมันกินพลังสมองไปแล้ว 90% อีก 10% เหลือไว้ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> หรือบางทีเล่นๆไปลูกตามันก็แบบหันไปคนละที่คนละทางคุณผู้ชมเข้าใจปะ <laughs> ผมยังตลกตัวเองอยู่เลยเว้ยผมก็เลยรู้สึกแบบวันนี้อยากจะพักผ่อนว่ะก็เลยอยากจะเล่นเกมที่มันคลายเครียดเล่นเกมอื่นบ้างในมือถือเลยวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าช่วงใหม่เลยก็แล้วกันนะ <laughs> เป็นช่วงที่คั่นแบบว่าระหว่างแบบที่ผมพักจากการอัดเกม Call of Duty เนี่ยมาพักเล่นเกมอื่นบ้างในช่วงนี้ ซึ่งผมได้คิดชื่อช่วงไว้แล้วล่ะเดี๋ยวพาเข้า intro เลยแล้วก็ไปเปิดก็เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเปิดรายการในหน้าเกมที่ผมกำลังจะเล่นเลยก็แล้วกันโอเคคุณผู้ชมไป ขอหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะผมจะอธิบายถึงช่วงรายการนี้ให้คุณผู้ชมได้รู้กันก่อนว่ารายการนี้จะทำเกี่ยวกับอะไรก็คือรายการนี้เนี่ยจะเป็นการที่แบบว่าผมจะเอาพวกเกมที่แบบอยู่ในยุคก่อนเลยนะก็คือแบบยุคคลาสสิกของสมาร์ทโฟนอ่ะเอามาเล่นใหม่เว้ยคุณผู้ชมเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมใหม่เผื่อใครที่แบบว่าเป็นคนแบบยุคผมเนี่ยหรือว่าเป็นเด็กยุคใหม่เนี่ยก็จะได้รู้ว่ารุ่นพี่เขาเล่นเกมอะไรมาก่อนที่แบบว่าเคยดังๆในสมัยก่อนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมจะเอาเกมที่แบบอยู่ในยุคแบบพวก Android เวอร์ชันแบบต้นๆเลยนะ <laughs> ที่แบบฮิตตั้งแต่นั้นเลยเนี่ยเอามาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกทีหนึ่งโอเคมารับชมกันต่อเลยไป ทุกคนเห็นชื่อเปล่า <laughs> FruitNinja โอ้โหโคตรคลาสสิกเลยเอาเป็นว่าใครที่แบบเกิดในช่วงปีพ.ศ. 2541อ่ะหรือปี 41เนี่ยแหละก็ต้องผ่านหูผ่านตามาบ้างแหละเกมเนี่ยผมบอกเลย <laughs> มาเดี๋ยวผมจะอธิบายกับน้องๆที่แบบว่าไม่เคยแบบว่าบางทีอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำเกมนี้อ่ะผมพูดจริงๆผมจะอธิบายให้ฟังว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงโอเคไหมคือหลักการเล่นมันโคตรง่ายเลยเว้ยแค่เอานิ้วสัมผัสหน้าจอแล้วก็เลื่อนแค่นี้เองเลื่อนให้ไอแบบว่าเอานิ้วเราเลื่อนผ่านพวกตัวผลไม้อ่ะฟันมันให้โดนแล้วก็ทำคอมโบแล้วก็นับแบบว่านับคะแนนแบบว่า เอาคะแนนแบบมาขิงกันอ่ะใครได้มากกว่ากันอะไรประมาณนี้ทำ high score ประมาณนั้นเลยนี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนี่ฟันอย่างนี้ ประมาณนี้ <laughs> เล่นไม่ยากเดี๋ยวผมมาเริ่มกันที่โหมดแรกเลยดีกว่ากับโหมดคลาสสิกโอเคไหมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูมา <laughs> โอเคโหมดคลาสสิกก็ง่ายๆนี่ฟันแบบนี้ แล้วมันจะมีอุปสรรคมานั่นก็คือลูกระเบิดและห้ามให้ตัวผลไม้เนี่ยตกลงพื้น เกิน3ลูกคือเราจะมีโอกาส3ครั้งเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมที่เป็นรูปกากบาทอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปล่อยผลไม้ตกให้ดู เดี๋ยวดูนะ เห็นไหมมันจะนับไป1อันเห็นไหมนับไป2อันแล้ว <laughs> ประมาณนี้ถ้าเราตกครบ3อันเราก็แพ้และถ้าเราฟันลูกระเบิดเราก็แพ้เนี่ยอย่างเงี้ยเราตก3อันเราแพ้เดี๋ยวผมจะลองฟันลูกระเบิดให้ดูเดี๋ยว นี่ช้าจัง <laughs> โอเคเพอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะฟันลูกระเบิดให้ดู เดี๋ยวดูนะ ช้าโอเคนี่มาละมาละ ขึ้นมาหน่อยลูกระเบิด ไม่ขึ้นมา <laughs> ลูกระเบิดไม่ยอมขึ้นมา เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหม พอเราฟันปุ๊บ game over ทันที <laughs> ซึ่งหลักการเล่นก็แค่นี้แหละง่ายๆแล้วก็ทำ high score ให้แบบเหนือกว่าเดิมอะไรแค่นี้แล้วก็มาขิงกันกับเพื่อน <laughs> คิดถึงจริงๆเลยช่วงนั้น มาเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบจริงๆจังๆให้ดูอีกสักตาหนึ่งโอเคไหม ฟันไป ฟับ ฟับ ตอนแรกมันก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยเว้ย <laughs> สักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคอยดู โอ้นั่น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  ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง เอ๊บเอ๊บ ไม่ได้ทำ combo เลยอ่ะ โอ้ยเกือบ อันน่ะ เนี่ยมันจะขึ้นมากวนๆอย่างนี้เว้ยคือมันจะขึ้นมาพร้อมกับผลไม้คุณผู้ชมคือมันจะขึ้นมาติดกันเลยอะ <laughs> คือแบบขึ้นโคตรกวนอะจริงๆกวนมาก เราต้องมีสมาธิตลอดเวลาเอาล่วงไปหนึ่งลูกเห็นไหม เดี๋ยว โอเค ฮึบ อันน่าเกือบ ฟ้าบนี่มาทำ combo อย่างนี้ได้ เสน่ห์ของเกมนี้นี่แล้วก็ฟันอย่างนี้ แล้วในนี้มันจะเป็นผลไม้พิเศษผมจะลืมบอก เนี่ยมันจะเก็บฮิตได้ ฮิตจ้ะ ฮิตจ้ะเป็นไง นี่นะเอาลวกไปอีกหนึ่งแล้ว เดี๋ยว ฮึบ ฮึบอันนั้นนั่นไอ้ <laughs> เนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยคือแบบ <laughs> มาโหมดต่อไปดีกว่ากับโหมดเซนคุณผู้ชมมา นี่คือโหมดนี้ไม่มีอะไรมากมันจะจับเวลาเว้ยคุณผู้ชมคือเราไม่ต้องกลัวระเบิดอะไรทั้งสิ้นอ่ะมันจะจับเวลาพอเวลาหมดเนี่ยก็จบเกมแค่นั้นเองเราก็พยายามแบบว่าเก็บแต้มเก็บคะแนนเก็บ combo ให้ได้มากที่สุดอ่ะ <laughs> แล้วก็ <laughs> อย่างที่บอกไปเอาคะแนนไปขิงกับเพื่อน <laughs> มาจริงจังจริงจังนี่ เออ นี่ ไงเราไงเรานี่ เดี๋ยวนะ มา เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วเอ้ย สี่ ทำได้ สี่ combo มาดิ ขึ้นมาอีก เอ้ย เนี่ย ฟับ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  ฟับฟับนี่โอ้โห5 combo เป็นไง นี่ โอ้โหเมื่อกี้พลาดว่ะ ปั๊บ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 เฮ้ยเอ้ยนี่ไม่ยอมให้พลาดสักลุง ปึ๊บ3 combo ถ้าเราฟัน combo ได้เนี่ยคือคะแนนอ่ะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเลย มันจะเพิ่มมากกว่าที่เราแบบว่าฟันเดียวๆอย่างเงี้ยไม่ดีต้องฟันแบบ combo เนี่ยจะได้คะแนนเพิ่มเยอะมาก เนี่ยนะ ขึ้นมาเอาไม่ได้ combo เฉย ขึ้นมา ขึ้นมา อีก10 วิ โอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ อีก2ฮึบ โอ้โห <laughs> ประมาณนี้คุณผู้ชมประมาณนี้ประมาณนี้ โหมดต่อไปโหมด arcade มา เพื่อพูดติดอ่างคือมันจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะนับเวลาเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้มันจะมีความท้าทายก็คือมันจะมีนี่เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมแบบมันจะมีแบบว่าผลไม้พิเศษให้เราฟันด้วย แล้วมันก็จะใช้แบบว่า skill จากผลไม้นั้นได้แล้วเราก็ต้องคอยระวังพวกลูกระเบิดคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าระเบิดมันจะมาไง เดี๋ยวนะฟันตรงนี้ก่อน นี่แล้วก็ทำสามารถแบบว่าทำ skill อย่างนี้ได้ด้วยนะแบบ combo ต่อเนื่องอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ อย่างนี้ นี่เป็นไง นี่เห็นไหมจะมีระเบิดขึ้นมาซึ่งระเบิดเนี่ย <laughs> นั่นแหละถ้าฟันโดนอ่ะมันจะลบคะแนนไป10คะแนนเลยซึ่งเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไงมีไหวพริบแล้วก็คอยระวังอ่ะเดี๋ยวอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาเป็นพักๆเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บแช่แข็ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง โอ้ยิ่งกว่า The Flash เป็นไงดู skill <laughs> แม่งโคตรเท่เลยผมบอกเลย skill เมื่อกี้แต่ก่อนผมใช้บ่อยมาก นี่มาอีกแล้ว freeze 5 combo เอาไปดิ มาอีก มาอีก มา โอ้ตก ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ แหมฝีมือก็ยังมีอยู่ นึกว่าจะไอ้นี่ไปแล้วนี่อันนี้พยายามฟันให้เยอะคุณผู้ชมแบบเร็วๆรัวๆเลย นี่ แล้วเราก็จะได้มิดมาแบบว่าเพิ่มคะแนนเข้าไปโอ้โห โหมดต่อไป multiplayer โหมดนี้ผมบอกเลยว่าโคตรมันจริงๆ <laughs> มันมากๆมันเอาไว้เล่นกับเพื่อนเว้ยคุณผู้ชมคือมันจะแบ่งหน้าจอเป็น2ฝากนี่เข้าไปดูเลยดีกว่าไม่พูดมากนี่ เห็นปะมันจะแบ่งเป็น2ฝากเลยแล้วมันก็จะมี2โหมดให้เลือกอีกข้างในอีกทีนึงอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคลาสสิกก็คือมันจะมีลูกระเบิดขึ้นมาอ่ะลองให้ดู นี่เป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะมีลูกระเบิดขึ้นมาด้วยเห็นปะเหมือนโหมดนั้นทุกอย่างเลยเว้ยเหมือนโหมดคลาสสิกปกติที่เราเล่นน่ะแต่อันนี้มันพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถกดระเบิดแกล้งกันได้เว้ยนี่เห็นปะของแต่ละฝ่ายเห็นปะ <laughs> นี่แหละคือมันเกรียนตรงนี้เว้ยคุณผู้ชมคือมันสามารถกดลูกระเบิดมาแกล้งกันได้มันก็เลยแบบเพิ่มสีสันอ่ะมันทำให้แบบเรียกว่าไงเกมมันมันขึ้นเยอะเลยอ่ะจริงๆนี่ ประมาณนี้อีกโหมดหนึ่ง Sense Duel คืออันนี้ก็จะเป็นแบบว่านับ จับเวลานับคะแนนนะลองเข้าไปดู ประมาณนี้เดี๋ยวดู เนี่ยเราก็ฟันให้ได้แบบว่าคะแนนมากกว่าเพื่อนอ่ะคือถ้าเวลาหมดเมื่อไหร่ใครคะแนนมากกว่ากันคนนั้นก็ชนะ <laughs> ซึ่งผมบอกเลยว่าเนี่ย สุดจริงไอ้โหมดเนี่ยผมบอกเลยเล่นมันสุดแล้วสำหรับผมนะ ผมเอาไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันมากและเกือบลืมบอกไปว่ามันในนี่ด้วยนะมันมีแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมี skin ของมีดแล้วก็เขียงด้วยนะ <laughs> ไม่ธรรมดานี่แค่เข้าไปตรงนี้ตรง Armory ฮะ กดเข้าไปนี่มันก็จะมีเนี่ยอันนี้เป็น skin ของมีดดาบที่เราใช้ฟันผลไม้มันก็จะมีหลากหลายมากคุณผู้ชมเป็นลายสีรุ้งบ้างเป็นลาย มังกรเป็น ลายขน อะไรวะลายขนอีกาลายสายฟ้าแบบนี้ก็มี เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราก็จะแบบเก็บแล้วก็เอาลายพวกนี้มาอวดกันด้วย <laughs> แล้วก็ยังมีนี่ด้วยเขียง ก็เขียงก็จะมีอยู่หลายแบบหลายลายเลยเป็นลายประตูบ้างลายหยินหยางบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้เพิ่มความแบบว่าอรรถรสให้กับเกมอ่ะเพิ่มความเท่อะไรประมาณนี้นะ เป็นไงกันบ้าง <laughs> กับเกม FruitNinja เกมที่แบบว่าเป็นตำนานจริงๆนะเกมนี้ <laughs> แบบโคตรคลาสสิกเลยคุณผู้ชมคลาสสิกมากคือมันเป็นเกมที่แบบเป็นยุคแรกๆของสมาร์ทโฟนนะคุณผู้ชมเข้าใจปะมันก็เลยแบบคลาสสิกแบบคลาสสิกจริงๆอ่ะคือสมัยก่อนเนี่ยเกมนี้ต้องมีติดเครื่องไว้อ่ะ แบบ ต้องมีติดเครื่องไว้จริงๆคือบางคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนในสมัยก่อนอย่างผมเนี่ยก็ไม่มีนะในแบบประมาณม.1 ม.2 เนี่ยน่าจะยังไม่มีนะถ้าผมจำไม่ผิดผมไปยืมเพื่อนเล่นเลยคุณผู้ชมแล้วผมก็เล่นไอ้เกมนี้แหละ จริงๆผมก็เล่นเกมนี้แหละเว้ยแล้วผมก็แบบมาขิงกับเพื่อนว่าผมได้คะแนนเท่านู้นเท่านี้เว้ยแล้วเพื่อนมันก็ขิงต่อแบบโต้ผมกลับมาเลยวันนี้ <laughs> ซึ่งมันเป็นแบบภาพย้อนที่แบบนึกขึ้นได้เลยจริงๆเกมเนี้ยซึ่งผมจำได้แม่นมากเว้ย <laughs> เอางี้คุณผู้ชมถ้าใครที่แบบว่าเคยเล่นเกมนี้หรือเคยผ่านหูผ่านตามาเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะผมอยากจะรู้ว่าใครที่แบบว่าดูคลิปผมเนี่ยแล้วอยู่ในช่วงวัยเดียวกับผมบ้าง <laughs> ผมอยากรู้จริงๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างเด้อแล้วก็ส่วนเกมCall of Duty Mobile เนี่ยผมก็ยังไม่ทิ้งผมก็ลงเรื่อยๆคุณผู้ชมคือผมเป็นคนแบบ พื้นฐานคือผมเป็นคนชอบเกมแนว FPS อยู่แล้วคือผมก็ไม่ทิ้งแน่นอนอะเกม Call of Duty Mobile เนี่ยแต่ช่วงนี้ผมขอพักสมองนิดนึง <laughs> โอเคคุณผู้ชมในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผมและในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มันทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจและชื่นใจมากๆเลยครับผม <laughs> โอเคคุณผู้ชมในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้านะครับผม